The Question ปริศนากองถ่าย สวัสดีครับแหมแอบดูฉากหวานๆในละครทีไรก็รู้สึกเขินแทนนักแสดงเขาทุกทีเลยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเวลาถ่ายทำจริงๆเนี่ยเขาจะเขินกันแบบนี้หรือเปล่า Top News The Question ปริศนากองถ่ายวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปบุกเบื้องหลังการถ่ายทำฉากจูบฉากเลิฟซีนไปดูว่าเขาถ่ายทำกันยังไงและจุดเริ่มต้นมันมาจากไหน อ๋อน่าจะได้เวลาแล้วครับงั้นไปกันเลยครับ ฉากเลิฟซีนโดยเฉพาะการจูบจะช่วยเพิ่มอรรถรสในภาพยนตร์และละครให้คนดูเข้าถึงตัวละครได้ง่ายขึ้นแต่สำหรับละครโทรทัศน์ที่ไม่สามารถจำกัดกลุ่มคนดูได้ฉากจูบส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการจูบหลอกครับซึ่งความยากก็คือการถ่ายทอดออกมาให้สมจริงนั่นเอง และตอนนี้ผมก็อยู่ที่กองถ่ายละครเรื่องสะใภ้จ้าวค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันแล้วนะครับซึ่งข้างในเนี่ยเขาถ่ายทำฉากจูบกันอยู่ จะจูบกันยังไงแล้วมันจะดูดดื่มแค่ไหนเนี่ยต้องไปดูกันฮะ สิ่งสำคัญที่สุดคือมุมกล้องซึ่งละครเรื่องนี้ใช้กล้องสามตัวเก็บภาพด้านหน้าด้านขวาและด้านซ้ายของนักแสดงเพื่อตัดสลับกันให้ภาพที่ออกมาหวานแหววสมจริงงานหนักจึงตกอยู่ที่ช่างแต่งหน้าครับเพราะว่าต้องเก็บรายละเอียดกันทุกเม็ดทั้งรองพื้นและสีปากเรียกว่าสวยหล่อทุกมุมไม่มีพลาดครับ เมื่อหน้าผมพร้อมกล้องพร้อมงานหนักก็ตกอยู่ที่นักแสดงครับยิ่งฉากจูบที่อยู่หลังมื้อเที่ยงด้วยแล้วล่ะก็ลูกอมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนักแสดงต้องทำความเข้าใจกับบทให้สามารถสื่อสารความรู้สึกรักที่ร้อนแรงออกมาทางสีหน้าอารมณ์ซึ่งเคล็ดลับสำคัญก็คือการใช้มือและการทำความคุ้นเคยกับเพื่อนนักแสดงครับ
ตอนแรกอะเขินเพราะว่า เราเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยจะแบบกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยกับกับคนที่เราไม่ได้สนิท
จริงๆ love scene เนี่ยมันคือการเล่นมือเนาะพี่โป๊ป
อ่าฮะอ่าฮะ
มือที่เขาต้องส่วนใหญ่กล้องจะเห็นจากด้านหลังด้านข้างแล้วก็เห็นมืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการขยับมือขยับอะไรอย่างเงี้ย
ขยับแล้วมีบีบ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ส่วนใหญ่มันเป็นการเล่นมือมากกว่าค่ะ
ว่าแต่ฉากจูบแบบนี้มันมีมาตั้งแต่อดีตเลยหรือเปล่าแล้วฉากเลิฟซีนในอดีตมันเป็นยังไงกันนะ และผู้ที่จะไขปริศนาเกี่ยวกับฉากเลิฟซีนของเราได้นั่นก็คือนักแสดงท่านนี้ที่คร่ำหวอดในวงการโทรทัศน์มากว่า ห้าสิบห้า ปีแม่ต้อยสิริพรวงศ์สวัสดิ์ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ครับฉากเลิฟซีนในสมัยก่อนที่แม่เล่นเนี่ยมันเป็นยังไงอะแม่
ฉากเลิฟซีนสมัยก่อนนี่ไม่เหมือนสมัยนี้นะคะสมัยก่อนนี่เขาจะมีบังๆกัน จะหอมแก้มนางเอกก็คือบัง บังค่ะเอาเอาเอาหน้าเนี่ยมาแค่ให้เคลียร์อยู่ตรงนี้เสร็จร้อยกล้องก็จะจับไปด้านอื่นเท่านั้นเองฮะนั่นนั่นคือเลิฟซีนในยุคนั้นนะคนดูก็ซาบซึ้งมากแล้วฟินแล้วฟินแล้วทำให้หลายปีที่แล้วเนี่ยคนจะดูแต่ซีรีส์เกาหลีก็เลยทำให้ละครไทยเราปรับโฉมใหม่ที่ต้องสู้กับเขาเอ้ยเราจะมามัวอยู่แต่จับมือแล้วก็เอียงเอากล้องบังกล้องนี่คงจะไม่ได้แล้วก็เลยมีการ จูบกันแบบ mouth to mouth อย่างปัจจุบันนี้ เวลาเรามองละครนะอย่าไปดูว่าเอ๊ะอุ้ยพระเอกนางเอกจูบกันจริงไม่ใช่แต่เราต้องมองว่าละครเรื่องนี้ให้อะไรแก่เราบ้าง
ดินยังรู้แยกแตกเพราะรอยไถคลาด
ฉากรักฉากจูบก็คงเหมือนกับผงชูรสนะครับที่ใส่ลงไปในละครเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมแต่แน่นอนว่าต้องมีสัดส่วนที่ลงตัวไม่มากไปไม่น้อยไปเพื่อรสชาติที่อร่อยเด็ดของละครไงครับสำหรับปริศนากองถ่ายวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใจ หวั่นใจ จูบใครนะว่าไม่สำคัญจูบเบา